ใครจะคิดว่าร้านขายของจิปาถะเล็กๆ จะกลายเป็นอาณาจักรธุรกิจพันล้านได้ ชวนอ่านความคิดหวังหนิง เจ้าของ Pop Mart มหาเศรษฐีอายุน้อยแนวหน้าของโลก จากมนุษย์เงินเดือนหลักพัน สู่เจ้าของทรัพย์สินมูลค่า เจ็ดแสนล้านบาท หนุ่มจีนวัย สามสิบแปด รายนี้เขาทำได้อย่างไร หวังหนิง เริ่มจากก่อตั้งเก๋อจื่อเจีย หรือโมเดลธุรกิจร้านค้าขนาดใหญ่ ที่ซอยพื้นที่ออกแบ่งเช่า ช่วยให้ผู้ค้าเริ่มต้นขายของได้ง่ายในราคาถูก ในปี สองพันเก้า หลังจากเรียนจบจากสาขาโฆษณา จากมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งในเจิ้งโจว เขานั่งรถไฟไปปักกิ่ง และเริ่มงานแรกด้วยเงินเดือนเพียง เก้าพันสองร้อย บาท ที่บริษัทด้านการศึกษาแห่งหนึ่ง แต่หลังจากทำงานที่นั่นได้หนึ่งปี เขาก็ย้ายไปที่ซินน่า บริษัทอินเทอร์เน็ตชื่อดังของจีน อย่างไรก็ตาม เขาเริ่มพบว่าตัวเขาเองไม่เหมาะกับงานสายนี้ จึงเริ่มคิดที่จะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง ปี สองพันสิบ หวังหนิงสร้างแบรนด์สินค้าลิขสิทธิ์ของตัวเอง และเริ่มพัฒนา จนกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ Pop Mart หวังหนิงเดินเกมอย่างรอบคอบ พัฒนาจากธุรกิจค้าปลีก สู่ผู้สร้างแบรนด์ มีศูนย์วิจัยศิลปะ ทีมสร้างสรรค์ สิบห้า ปีต่อมา Pop Mart ทำรายได้ทะลุ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท สินค้า ไอ พี หลายตัว ทำรายได้ทะลุพันล้าน และมีสาขามากกว่า ห้าร้อย แห่งทั่วโลก หวังหนิงเคยบอกว่า ตอนเริ่มไม่มีใครรู้ว่าอนาคตคืออะไร ไม่มีแสงสว่าง ไม่มีทางให้เดิน มองไม่เห็นอนาคต ตอนนั้นเขามีแค่ความเชื่อในสิ่งที่คนอื่นยังมองไม่เห็น